หนมมอดค่ะ ก็นี่ค่ะ หนมด้วงเหนียวดำนะคะ ค่ะ มากินหนมกันค่ะ เมื่อก่อนนะ หนมมอดกับหนมด้วงเนี่ย แม่เฒ่าตอนที่เราอยู่กับแม่เฒ่า แม่เฒ่าเมื่อก่อนแกเป็นแม่ค้าเก่านะ แกทำเนี่ย แกทำหนมด้วง หนมมอด ข้าวต้มมัด ข้าวต้มสามเหลี่ยมอะไรแบบเนี้ยขายค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนว่าเช้าๆ ตี 2 นี่แกยกขึ้นมาแล้วมาทอดหนม ซึ่งตอนแววอยู่บ้านก่อนไปโรงเรียนเนี่ยก็ช่วยแกโม่แป้ง เมื่อก่อนนะ คือใช้ข้าวเหนียวนะ ผสมกับแป้ง ซึ่งเอามาบดมาโม่ โม่ เมื่อก่อนไม่มีแบบ แกไม่ได้ใช้แบบแป้งสำเร็จรูปอะนะ แม่เฒ่าแกใช้แป้ง ซึ่งเอามาโม่ หยอดหยอดหลุมที่ช้อน ที่ช้อนวางที่ได้เป็นแป้งนะคะ นี่ค่ะ หนมมอด มันอย่างไร เดี๋ยวก็กินมา กินไหม กินไหม นั่งกันไหม มา นั่งบนมาเร็ว นั่งเร็ว นั่งนี่นะ นั่งนี่ กินไหม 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 ร้อย ร้อยไหม ร้อย เอาตื้อตะ ตื้อ ตื้อ ไม่ตื้อ เอา หนมด้วง หนมด้วงนี่เขากินยำกันเนาะ เดี๋ยวก็ตู้ปืนอยู่ ปืนอยู่ก็ ตู้เร็ว เอาตู้จ้ะ เอาตู้ อยากทำ
ด้วย ไม่ด้วย
เอาเลยมา เอามานี่ หนมด้วง จิ้มก่อน จิ้มก่อนว่าชอบไหม ร้อยมา หนมด้วงนี่ถ้าได้กินกับโอเลี้ยงดอก ขมๆ ร้อย
นม เอานม
เอานมนี่เหรอ น้องเป็นไงมาดู พักเป็นน้องเป็นไง น้องเป็นไง เอานมไม่นี่เหรอ
นม
มาก่อน
จ้าจ้า
หวานนะคิดแต่ว่าหนมด้วง ร้อยมา กินหนมมอดหวานนู้นไหมวะ หนมด้วงหวานได้นะ กินหนมมอดหวานนะ นี่หนมมอดเนี่ย เอาหนมนี่นะ แม่กินชิ้นเดียวพอนะ ร้อยมา ไป บายบายปีๆ ก่อน ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บาย
ทุกคน
ฮะ แรงออกมาสิแรงออกมาเร็วอีแรงอะไรแรงออกมาเร็ว ไปบ๊ายบายค่ะ นั่นลูกว่ะ นุ่มเลย นุ่มดวง ร้อยมา อือหือ
หวาน
หวานเหรอมาแน่แม่ชิมทีเนี้ยป่ะ